กล้องนี้นะครับ
ไปนั้นก็โอ้รอไวยานี่สองทุ่ม
เป็นแตก
เส้น
มีรอบที่สาม
แคบ
อันนี้เส้นเลือดฝอยยังยังคุยได้
อ๋อ อันนี้เป็นเคสแรกใช่ไหมครับสารวัตรครับ
ตั้งแต่ผมมาทำตำแหน่งก็เป็นเคสแรกนะครับ ก็เลยออกมาแต่นี้ได้ได้มอบนโยบายให้หัวหน้าหน่วยบริการนะทั้งมาบข่าทั้งวังจันทร์และรถตรวจเขตให้ไปค้นหากับ เคสแบบนี้เพื่อเพื่อกิจกรรมเราจะได้มีอย่างต่อเนื่องจะได้ไม่หยุดแค่นี้
ผมเนี่ยอายุ จะได้ลดแบ่งเบาหนูไปให้ได้เยอะแบบนี้ค่ะ
เคยทราบไหมครับว่ามีโครงการแบบนี้ของตำรวจทางหลวงครับ
ไม่
ไม่เคยทราบเลย
ค่ะถ้ามีอะไรก็ทางผู้ใหญ่ทางนั่นเขาก็จะแจ้งมาแบบนี้
มีอะไรอยากจะ ฝากขอบคุณไหมครับ
อยากขอบคุณมากๆทุกคนมากๆเลยค่ะที่ดูแลประชาชน ขอบคุณผู้ใหญ่ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะกรีดยางให้หนูได้ปลูกผักอะไรอย่างเงี้ย
ท่านสารวัตรครับหลังจากโครงการนี้แล้วยังจะมีโครงการหน้าอีกต่อไปไหมครับ
ก็ก็เราก็จะไปพื้นที่เนื่องจาก ของเราจะรับผิดชอบทุกๆอำเภอของจังหวัด เราก็จะให้มอบหมายให้หน่วยบริการก็จะไปค้นหากลุ่ม ประเภทนี้แนวนี้เราก็จะออกมีกิจกรรมแบบนี้ทุกๆเดือน
อ๋อ อันนี้เป็นเคสแรกใช่ไหมครับสารวัตรครับ
ตั้งแต่ผมมาทำตำแหน่งก็เป็นเคสแรกนะครับก็เลยออกมาก็ได้ได้ได้มอบนโยบายให้หัวหน้าหน่วยบริการนะทั้งมาบข่าทั้งวังจันทร์ รถตรวจเขตให้ไปค้นหากับ เคสแบบนี้เพื่อเพื่อกิจกรรมเราจะได้มีอย่างต่อเนื่องจะได้ไม่หยุดแค่นี้
มีอะไรอยากจะ ฝากขอบคุณไหมครับ
อยากขอบคุณมากๆทุกคนมากๆเลยค่ะที่ดูแลประชาชน ขอบคุณผู้ใหญ่ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ
นี่นะครับ
หลวงเราพื้นที่นะครับ เราตำรวจทางหลวงก็จะเป็นหน่วยหลักของกองบัญชาการสอบสวนกลางในการ เข้าไปทำจิตอาสาเพื่อประชาชนช่วยเหลือประชาชนในทุกๆด้านไม่ว่าเกิดภัยพิบัติต่างๆก็จะเข้าไปช่วยกรณีที่ไม่ไม่มีในภาวะปกติเราก็จะเข้าไป นะครับโดยการไปพบปะกับผู้นำชุมชนนะครับว่ามี ลูกบ้านครับหรือประชาชนในพื้นที่ใน ละแวกใกล้เคียงที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับหรือว่าต้องการความช่วยเหลือนะครับเราก็จะเข้าไปนะครับสนับสนุนมอบสิ่งของจำเป็นเป็นการลดภาระของผู้ป่วยและญาติครับ